กัดแหละ <laughs> ดูแมงมุมนี่
กัดกะลูก สู้สู้โมเดลสู้สู้ลูก กัดกะลูกกัดกะ เดินมาหาคุณพ่อพี่ละเร็วการมาหาคุณพ่อเลยเร็ว บ่าอ้ายกะการมาหาคุณพ่อเลย น้อง มาเร็วสู้เก่งมาก เก่งขนาดเลยลูกมา หาคุณพ่อนี่แล้ว
เดียด
เอ้ยเก่ง <laughs> อารมณ์ดีกะ
อารมณ์ดีแหละ กูเตี๋ยแม่เอามันนอนไงมันจะคว่ำเนี่ยมันเดียดที่เนี่ย คนเดียวมันเลยมันก็ง่ายกันตามสบาย
อืม
เป็นหน่อยเอ้ยนอนมันก็เข้ามันจัดดีอีก
โมเดล <laughs>